สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอวยยศ
เอาละค่ะ มีเรื่องอยากจะแถลงไขแล้วก็ชี้แจงให้ฟังเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวสไปร์หลังจากจบงานของหยิ่นและวอร์นะคะ ก็มีคอมเมนต์เนี่ยเข้ามาเสนอแนะในการทำงานหนึ่งคอมเมนต์ก็คือสไปร์ไม่ควรเรียกพี่วอว่าน้องนะคะ มันดูไม่ให้เกียรติ แล้วก็ไม่ควรเรียกว่าเธอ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 เออมันแบบไม่งานมันจะออกมาไม่ smooth หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีช่วงแบบติดขัด เพราะว่าแบบไปเรียกว่าน้อง ไปเรียกว่าเธอเธอเธออะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็ได้รับข้อนี้มาแล้ว เรารู้สึกว่าขอบคุณมากๆค่ะ ที่แบบเข้ามาแบบเสนอแนะ งั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าทำไมสไปร์ถึงเรียกวอว่าน้องบนเวที ย้อนกลับไปครั้งแรกที่สไปร์ทำงานพิธีกรให้กับหยิ่นกับวอร์นะคะ กับงานสัปดาห์หนังสือ ย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ยซีรีส์ของหยิ่นกับวอร์เนี่ยยังไม่ได้ on แล้วก็ได้ข่าวว่ายังถ่ายไม่เสร็จกันด้วยซ้ำในงานครั้งแรกที่สไปร์ได้ไปทำ วันนั้นทุกคนก็มาถึงหน้างานแล้ว ก็คือเตรียมตัวแต่งหน้ากันอยู่ในห้องเก็บตัว เราก็มาถึงงานเนาะ พี่ staff ก็บอกโอเคค่ะ คุณสไปร์คะ เดี๋ยวแบบว่านักแสดงพร้อมแล้วนะคะ แต่งหน้ากันอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเก็บตัวกับนักแสดงได้เลยค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ พี่ staff ก็บอกว่าอ่ะคุณสไปร์คะ เดี๋ยวเชิญห้องเก็บตัวได้เลยนะคะ น้องๆนักแสดงแล้วก็ทีมงานอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปพูดคุยกับน้องเล็กน้อยนะคะ แล้วก็บอกโอเคค่ะ ได้เลยค่ะ เราก็เปิดประตู เอ๊ะแล้วก็มีนะคะผู้จัดการนะคะ ช่างแต่งหน้าช่างทำผมนะคะ บอกว่าอ้าวพี่สไปซ์มาแล้วอ้าวไหว้พี่สไปซ์เร็วทุกคน ทุกคนก็แบบอ้าวสวัสดีครับพี่สไปซ์พี่สไปซ์เป็นยังไงบ้างครับโอ้ดีใจมากเลยครับพี่สไปซ์ช่างแต่งหน้าอ้าวคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่งหน้านะคะอ้าวคุณน้องมาแต่งหน้าแล้วก็คุณพี่คุณน้องโอ้อุปพี่เอาเอาเอาค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราก็แบบเอ๊ะฉันอายุยี่สิบสองพี่ช่างแต่งหน้าไหว้ฉันพี่ช่างทำผมไหว้ฉันผู้จัดการบางคนไหว้ฉันฉันแบบยี่สิบสองค่ะดิฉันอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสองเท่านั้นยี่สิบสองซึ่งหยิ่นแล้วก็วอเนี่ยก็ไหว้ดิฉันอ้าวเราก็คุ้นหน้าหยิ่นนิดนึงแล้วบอกอ้าวเด็กมสวปะเนี่ยเราก็บอกว่าอ๋อรุ่นน้องหกศูนย์อันนี้ห้าเก้าอ่ะรุ่นน้องรุ่นน้องอ้าวน้องยีนน้องยีนส่วนแบบว่าวอก็หันมาแล้วบอกอ้าวสวัสดีครับเออสวัสดีสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ้าวสวัสดีสวัสดีจ้ะหน้าอ่อนไงหน้าอ่อนเราก็แบบเอาหวัดดีอ่ะได้ได้ได้เป็นพี่ก็ได้วะเพราะเวลาสัมภาษณ์คนเนี่ยเวลาบอกว่าเป็นน้องที่ไรเนี่ยมันจะแบบเขาจะไม่ค่อยอยากจะตอบคำถามอะไรเงี้ยอ้าวเป็นพี่ก็ได้จะได้เล่นได้เลยเออพี่ไปเราก็ขึ้นไปบนเวทีอ่ะน้องยีนน้องวออ่ะวอเล่นกันไปพอเราจบงานเนี่ยก็เพิ่งได้รู้ว่าอ้าวฉันเป็นรุ่นน้องของพี่วอเหรอเนี่ยพี่วอจบม.ขอนแก่นแบบว่าอ๋อแบบนี้นี่เอ ง เราก็แบบอ่าครั้งหน้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ร่วมงานกันมาในแบบว่าออนไลน์บ้างสัมภาษณ์ศิลปิน สัมภาษณ์เป็นสกู๊ปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ได้มีข้อตกลงกับพี่วอหลังจากที่เราเปิดใจบอกว่าพี่วอคะ น้องรหัสห้าเก้าค่ะน้องอายุยี่สิบสองน้องหลวมตัวเรียกพี่วอว่าแบบน้องไปแล้วเอาแบบนี้แล้วกันนะคะในฐานะที่พี่วอหน้าเด็กมากนะคะหน้าเด็กจริงเธอเดี๋ยวฉันตัดภาพ ยี่สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบสอง เธอจากการแต่งตัวของฉันที่เกินวัยแต่งหน้าจัดทำผมดูภูมิฐานอ่ะ โอเคเป็นพี่ก็ได้เราก็เลยคุยกับพี่วอว่าพี่วอเอาอย่างนี้ อยู่ล่างเวทีอ่ะ ก็เป็นพี่วอนี่แหละนะคะเป็นพี่วอของน้องที่น้องรักเป็นพี่วอไปเป็นพี่วอไปเลยส่วนบนเวทีขออนุญาตเรียกว่าน้องวอนะคะก็พูดคุยกันเรียบร้อยก็สนุกสนานพี่วอก็เอ้ยได้ได้ได้อะไรก็คุยกันสนุกสนานแล้วก็บอกว่าเอาอย่างนี้เป็นน้องนะจับมือจับมือเธอเป็นน้องฉันบนเวทีส่วนข้างล่างหนูจะเป็นน้องสาวอันน่ารักของพี่วอเองค่ะอะไรแบบนี้เก็ตไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะมาแถลงไขนะคะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่สไปร์นะคะได้ทำงานหยิ่นวอร์มาแล้วเรื่องราวบ้านต่อไปที่สไปร์จะเมาส์จะเผากันจะเป็นบ้านหลังไหนติดตามกันไว้ดีๆค่ะวันนี้กลับบ้านปลอดภัยนอนหลับฝันดีสวัสดีค่ะ
อวยยศ ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ